เอาละครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแก้มือในการแข่งขัน เพชรนภาวารีจะพายกับบ่าวแม็กณัฐพลสัมพันธะครับประจำเดือนมีนา31มีนา2567 1 2 3ออกมาเลยเอาแล้วไปเที่ยวนี้ต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างบ่าวแม็กแก้มือมาใหม่ต่างคนต่างอยู่ใครอยู่ใครไปบ่าวแม็กดูสิว่าบ่าวแม็กจะรอดปลอดภัยหรือไม่เข้าเส้นชัย ใช่กันรู้ แม็กบัฒนานอกว่ะ ฮะ บัฒนาทางนอกว่ะ
เราอยู่แต่นอกให้เขาอยู่นอกวะเนี่ย
มาแม่ ปฏิบัติดี
ไปสลับกัน เอาดีๆเอาดีๆ เป็นมุมไทย บ่าวแม็กณัฐพล จานตัก
รูปเรื่องครับรอบนี้
เพชรนภาวารี
รูปเรื่องครับ
โอ้สะอ่อนเนาะไม่พายเนาะมันป้ายเป็นผ่าผเบียดเวย
โอ้หลายบริษัทเว้ยให้การสนับสนุน <laughs> ขาหมูประตูเมือง
เอาเลี้ยงดีๆแม็ก เลี้ยงดีๆเลี้ยงดีๆ โอ้มึงเห็นยังโอ้ พี่โอ้นะวะ เข้าเทียบทุนแล้วครับสามลำยกขยงเที่ยวนี้
หัวเรือสะเบิก
ล่องน้ำหนึ่งโอนาวาล่องน้ำสองภูมิล่องน้ำสามขาหมูประตูเมืองหนึ่งสองสามเอาละเว้ยยกขยงมาเลยต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างเปิดไปมาแรงแสงมาแสงมาใครมันก็อยู่กันไปเอาแล้วประตูเมืองไหลเข้าเส้นชัย คือเขาลำนี้นะจอดอยู่บังเกานี่ลำนี้ลำฟ้านี่ เอาละครับระยะทาง15 เมตรโดยประมาณ คู่นี้เป็นเที่ยวแก้มือครับลำเก่งด้วยกันทั้งคู่ หนึ่งสองสามเอาละเว้ยใส่กันมาแล้วไปโน่นนี่โน่นนี่ซักกันมาอย่างกับผัวเมียตีกันกดกดตลอดไปแล้วมาแม็กมาแม็กหนีมาแม็กหนีเพชรนภาวารีเพชรนภาวารีไหลเข้าเส้นชัยครับเที่ยวนี้ ถ่ายเลย
กะเบิ่งว่าเพิ่นพร้อมกันยัง
อายุนอกกันได้โอ้ไม่อีสานแล้ว
เดี๋ยวสิพากให้
ไม่ยังพออยู่ เข้าเทียบทุนแล้วครับคู่นี้ ไลโอนาวานั่งกระทงด้วยทั้งคู่
อีกขึ้นอีกนิด
หนึ่งสองสามออกมาเลยเอาเลยต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างจับตาน้ำเขียวเอาเลย
โอ้คันบ่เข้าฟังนี่
ไปแล้วครับคนละนางตากปี้กี้เข้าเส้นชัย
บ่เข้าฟังนี่ได้เรื่อง
อยู่ในคลิปน้ำเดียวเห็นมากันไหน ว่าได้อยู่ในคลิปน้ำเดียวได้แล้วบอก โอเค เอาละครับคู่นี้บ่าวแม็กณัฐพลสัมพันธะจะอยู่ลู่ใน พายกับลำเก่งครับ ส่วนลู่น้ำที่สองในนาม จานตักเพชรนภาวารีขาด
เดี๋ยวไปนึง
ให้เราไปก่อนมาล่ะ
เออไปก่อนเลยอย่างมันนั่นไปก่อนเลย
เราขึ้นมาก็ได้ท่านนะ
เรือนั่งเรือนั่ง
เรือนั่งกระทงลำนี้กาบสีแดง ทดสอบตัวเรือครับหนึ่งสองไป จึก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 โอ้ดงแดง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 ไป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  แจ๋ว ทดสอบตัวเรือนั่งกระทงครับลำนี้กาบสีเขียว หนึ่งสองไป มาดิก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  เอาละครับคู่นี้ดูสิว่า ลำเก่งของค่ายบ่าวแม็กณัฐพลจะพายกับลำเก่งสุดของจานตักเพชรนภาวารี หนึ่งสองสามออกมาละเว้ยเอาละเว้ยมันฟัดกันมามันตะโคตะนี้ตะโคตะสัตตะโคตะเปียตะโคตะเสียตะโคตะเสียเพชรนภาวารีปี้ไม่ไหวแล้วครับปล่อยบ่าวแม็กไหลเข้าเส้นชัยเที่ยวนี้ สวดดูสวดไหมดู ได้บ่อีกรอบหนึ่งเจ้าได้บ่ สร้างเกลือไก่ได้ไหม สร้างขี่รถบ่บอกโอ้ว่าสร้างขี่รถว่าสร้าง <laughs> สร้างซิดบิดเนาะ ลีโอนาวา แล้วเที่ยวเที่ยวจักลำ
นี่ละคู่แก้มนี่ละ
สองลำบ่ สองลำกันเถอะฮะ
แล้วจะไปก่อน
อุ้ย โอ้โหสามยกเลยลำนี้ เฮ้ยนี่จึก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  นี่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 
ของแท้เจอของแท้แล้ววันนี้
บ้ามันจอดเหือพร้อมจอดเหือได้นะมันโคนะเหือหัวด้วยนะ จอดแม่ โอ้มึงสิมาเฮ็ดไงใครเฮ็ดเนี่ยมันคือแนวสาน้ำสาอย่างในตัวเนาะ แล้วแท้บ่มีได้จับมายกรถนะผู้เดียวนะ
นอนถ่า ของแท้เจอของแท้ครับบาเนี่ย
มาแม็กณัฐพลสมณะมิตรสูหนองคายชื่อนี้ค้นหาไหนๆก็เจอไม่เจอเฉพาะช่องฟิต ไปสัว เรือนั่งกระทงครับลำนี้ขนาดความยาวของตัวเรือ รวมทั้งหมด1 เมตร 20 เซน1 2 3ไป นี่ไปซับไปไอ้จึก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 ไปลูกไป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 เข้าเส้นชัย เข้าเทียบทุ่นแล้วครับบ่าวแม็กณัฐพลสัมมันทะมิตรสู่หนองคาย ลำเก่งณัฐพลจะพายกับจานตักเพชรนภาวารี1 2 3ออกมาเลยเอาลงไปดูที่มันเป็นบาวารีแต่คนตอนนี้แต่คนตัดใส่กันกับเรือนี้บ่าวแม็กณัฐพลสัมมันทะใส่แล้วครับไม่ไหวแล้วครับจานตักปล่อยเรือไหลเข้าเส้นชัยเที่ยวนี้ เรียบร้อยครับจานตักลำนี้เรียบร้อย ครับเรามาชมเรือคู่ดี ศึกสายเลือดขาหมูประตูเมือง1-2ร่องน้ำในครับประตูเมือง1ร่องน้ำที่2น้ำเงินประตูเมือง2 1 2 3ออกมาเลยเอาละไว้ตาคนตานี้ตาคนตาสันตาคนตาบอตาคนตาเบียดตาคนตาเสียตาคนตาแรงกันมากันหมดกันอยู่กันไปเอาละไว้ประตูเมือง2ไหลเข้าเส้นชัย ส่วนประตูเมือง1ไม่ไหวแล้วครับวางพายปล่อยเรือเข้าฝั่งครับเที่ยวนี้ เข้าเทียบทุนแล้วครับลีโอนาวาเทศบาลตำบลโพนสายจะพายกับเรือดีขาหมูประตูเมืองท่าบ่อ1 2 3ออกมาเลยเอาละไว้ลีโอนาวาตะคนตะนี้ตะคนเปิดไปมาแล้วเสียงหนีเอาละไว้จัดตักไข่จัดตักตีเอาละไว้ตะคนตะปีเข้าเส้นชัย เข้าเทียบทุนแล้วครับคู่นี้นั่งกระทงด้วยทั้งคู่ ลู่ในลีโอลู่นอกจานตักครับคู่นี้ นัทพลไปอยู่นอกสุเล นัทพลสามทาเป็นเรือเข็มครับ ถ้าตำกันนี่ก็คือ <laughs> ขลุ่มขลุ่มเลยมันนะ เอาละครับคู่นี้3ลำ3 ลู่1 2 3ออกมาเลยเอาเลยตาคนตานี้ตาคนตาเปิดไปไม่ได้แจกมาใครบอกใครอยู่กันมาเอาเลยยกขยอมแม็กขวดมันถูกลำมึงอ่ะ เอาขึ้นมาลงละ
อันนี้เฮือไผเนี่ย
มึงสอนเลยเนาะโอ้แม่ เงาขึ้นมา เงากูดีหลังมา เชี่ยวยิ้มครับมาน้ำ มา
จับทำไม
จักละเนาะกับบ้านมันเสี่ยวเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเอาทั้งไทย
อย่าหายหลาย หมอผี
นี่โอ้นะมา ไป
เคยเห็นแม่ค้านบ่ แม่ค้านนะ ไม่เหลือ
<laughs> นี่ว่า
แม่ค้านแหละ
โอ้เสือกับเพื่อขึ้นมันคือกันเนาะ
ของแท้นี่
ไปจัดไป
ยักเซียน10 เซียน
8 เซนก็ได้ เข้าเทียบทุนแล้วครับ3ลำ1เที่ยว ลู่ไหนเรือดีในนาม ขาหมูประตูเมือง1ลู่2บ่าวแม็กนันบอลลู่3ขาหมูประตูเมือง2 1 2 3ออกมาเลยเอาเลยมาสู้กันมาด้วยต่างคนต่างนี้บ่าวแม็กนันบอลหนีบ่าวแม็กนันบอลหนีเข้าเส้นชัย
เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะ
เข้าเทียบทุนแล้วครับคู่นี้ ดูสิว่าจะปิดเกมได้หรือไม่ในนามบ่าวแม็กณัฐพลสัมพันธะ จะพายกับจาตักเพชรนภาวารี1 2 3ออกมาเลยเอาละไปดูที่มาตะคนตะนี้ตะคนตะเปิดไปไม่ได้แจ้งมาใครบอกใครอยู่กันไหมเอาละไปเพชรนภาวารีตะคนตะนี้ตะคนตะปีกี้กันมาเข้าเส้นชัย ตัดสินไม่ได้ครับเที่ยวนี้ ขออีกหนึ่งเที่ยว ทดสอบเบิ้ง ร้องแล้วบ่า
ร้องครับร้อง
เอาของอ้ายมาเลี้ยงในตัวลำเขียวนะ ลำใหญ่นะเดี๋ยวลองมาพายเบิ่ง
หาใบไผ่ครับ
โอ้
ไผ่ออกมา
สู่อีกเที่ยวนึงอีกเที่ยวนึงด้วยนี่มันบ่ แต่ว่าก็
ปิดเกมแล้วนี่รอบนี้นะผู้แพ้ผู้ชนะแล้วนี่
สองมาละ หูแพ้หูชนะหูอภัยบ่ รู้แพ้รู้ชนะ
แก้กันมื้อนี้แก้กันมื้อหน้า
ไอ้แม็กมีใบไหมบ่
เออ
ฮะ
ถามหาโอ
บ่มีแล้วมีใบเดียวใบเดียว
คิวดิ
ฮะ แต่คอยใส่อย่าใส่หลายตัวเนาะ คอยตักดิ
ไอ้ตักมีใบบ่
ได้เลย
นี่ก็บอกโตโต้วุนาใบนะไปตึ๊บวุนา
บอกมันไปตายสิ
ไม่เห็นหน้ามันอยู่นี่
ลูกน้องไอ้
จักเส้นนะ
ลอง
ร้อยเส้น
ลอย
จัดไป
หาซื้อเอามาขายบนตีนแล้วเนี่ย
ก่อสร้างดาซะเนาะแม่พายกิวนะ
บ่าวแม็กณัฐพลสัมพันธะ เพชรนภาวาลีคู่นี้เขาจะต่อยคุ้มตากันอีกหนึ่งเที่ยว เข้าเทียบทุนแล้วครับคู่นี้ลีโอเทศบาลพลสารจะอยู่ลู่ใน ลู่นอกจะเป็นขาหมูประตูเมือง1 2 3ออกมาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยลีโอมึงไปไหนวะลีโอไปไหนลีโอตามคนตามนี้
ยอมรับความจริงเลยอ่ะเจอจัง
รอดบ่เที่ยวนี้
บอรอบแรกเนี่ยเรารอบแรก
บ่ แก้กัน
แต่ชนะมาสองเดียวแล้วเนี่ย
เปลี่ยนลำมาซื้อเปลี่ยนลำมาซื้อ
เออ
เปลี่ยนลำเก่ากันได้
เออจะเกี่ยวแล้วบักทิศนะคอยนะ
เออ
บล็อกสปกรว่า
เออ
ค่อยๆเอา อ่ะอันนี้ยางนี่บ่มีแบบยาง คืออันเดียวกันเลย เออ ช่างเกี่ยวไม่ได้กด คักเลยเนาะว่าแม่กูเนาะ เข้าเทียบทุนแล้วครับเที่ยวที่สอง ลู่ในนามบ่าวแม็กณัฐพลสัมพันธะมิตซูหนองคายลู่ที่สองจานตักเพชรนภาวาลี1 2 3ออกมาแล้วเว้ยเอาละไปเดียวนี้ตาคนตานี้ตาคนตาตามจานตักเพชรนภาวาลีตามมาบ่าวแม็กณัฐพลบ่าวแม็กณัฐพลหนีเข้าเส้นชัยครับเที่ยวนี้ แน่นอนแหละเนาะ เอา พี่โอนะปะเอาค่อยๆเขียวเลย อย่าตักเพชรนภาวาลี พี่โอ อันนี้ใบพายบ่นี่เฮือนป้ายผู้สนับสนุนนี่
วันเคลียร์ให้ได้
สปอนเซอร์เพียบนะ
บ่
ค่ายนี่สปอนเซอร์เยอะ
ต้องแชร์กัน เที่ยวมา
ให้การสนับสนุนโดย ขาหมูประตูเมือง
อืม
น้ำฝนหมูยอ ลีฟาทู
บ่าวแม็กณัฐพลสัมมันทะ
ครับรอบนี้จะขอล้างตาครับด้วย เรือกระทงนะครับ
แต่มันตรงแล้วบ่
ฮะ
มันแล่นตรงแล้วบ่
น่าจะตรงแล้ว
น่าจะโอเคแม็ก
น่าจะตรง
เออ ลีโอนาวา น่าจะตรงแล้วเนาะ เนี่ยโอ้ย เข้าเทียบทุนแล้วครับลู่แรก ลีโอนาวาเทศบาลพลสาลู่ที่สองแม็กณัฐพลมิตสูหนองคาย ลู่ที่สามจานตักเพชรนภาวาลีสามลำหนึ่งสองสามออกมาเลยโว้ยเอาเลยตะโคตะนี้ตะโคตะยูตะโคตะสับตะโคตะเปียตะโคตะเตียตะโคตะเตียป่าแม็กณัฐพลป่าแม็กณัฐพลหนีเข้าเส้นชัย